แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตลาดหุ้นรวมถึงการลงทุนในทองคำนี่จะเหมือนกับซานต้าให้ของขวัญหรือเปล่า เดี๋ยวเราคุยกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณณัฐ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณณัฐคะต้องบอกว่าราคาทองคำตอนนี้ย่อลงมาเห็นอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญด้วยกันนะมันย่อเกิดจากอะไรคะ
ค่ะ ก็สำหรับราคาทองคำนะคะ หลังจากกรอบ channel ขาขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นะ ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงมานะคะ ประกอบกับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่ถือว่ามีการแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการแข็งค่าขึ้นต่อนะคะ ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำโดยหลักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีประกาศออกมาค่อนข้างมากนะคะ ส่วนใหญ่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ ก็รวมถึงตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสามสหรัฐนะคะ ก็ขยายตัวเกินคาดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าเป็นอัตราการขยายตัวสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปีเลยทีเดียวนะคะ จากก่อนหน้านี้นะคะ ขยายตัวอยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้นะจะเห็นได้ว่าก็ยังคงเน้นย้ำแล้วก็ทำให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ราคาทองคำก็ถือว่ายังถูกกดดันจากประเด็นค่าเงิน
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ประกอบกับตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะ เมื่อวานจะเห็นได้ว่ามีการขายออกมาถึง สิบเอ็ดจุดหกห้า ตันนะคะ ก็คิดเป็นสัดส่วน จำนวนการถือครองที่เหลืออยู่นะ อยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีนัยสำคัญนะ ก็อาจจะเป็นการปรับพอร์ตช่วงสิ้นปีปลายปีแบบนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วหลังจากช่วงหยุดคริสต์มาสไปนะ ก็ถือว่าทางต่างประเทศก็จะเริ่มทำการซื้อขายนะคะ แล้วก็ถือว่าปริมาณการซื้อขายในช่วงสิ้นปีแบบนี้นะ จะเริ่มค่อนข้างเบาบางนะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
การเหวี่ยงของราคาทองคำในบางช่วงบางตอน ถ้าเกิดว่าวอลลุ่มการซื้อขายน้อยนะ บางทีก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเหวี่ยงได้แรง ถ้าเกิดมีออเดอร์ล็อตใหญ่ๆเข้ามานะ อย่างช่วงปลายปีก่อนหน้านี้นะ
ค่ะ
ที่ราคาทองคำถือว่ามีการปรับตัวลงมาแรงในช่วงสิ้นปีนะ ตรงนี้นักลงทุนก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในช่วงหยุดการซื้อขายแบบในช่วงสิ้นปีแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้นะก็ถือว่าราคาทองคำเคลื่อนไหวในลักษณะที่เป็น
ค่ะ
sideway down หลังจากปรับตัวลงมานะ แล้วก็ในณปัจจุบันนะถือว่าราคาทองคำอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญก็อยู่กรอบด้านล่างของตัวกรอบขาลงนะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถือว่าทองคำอาจจะมีการ rebound ขึ้นไปได้บ้างนะคะ แต่ก็ยังแนะนำว่า trading ในกรอบแล้วก็ trading ในลักษณะที่ sideway down นะคะ แนวรับวันนี้นะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์นะคะ ที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ที่ระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าวันพรุ่งนี้หยุดทำการนะคะคริสต์มาสวันนี้ก็จะมีการประกาศตัวเลขเร็วขึ้นนะคะ ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะประกาศในวันพฤหัสก็เลื่อนมาประกาศในวันนี้นะ ก็ต้องติดตามตัวเลขว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าตัวเลขยังคงออกมาดีนะ ก็อาจจะกดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลงมาบริเวณแนวรับได้ค่ะ
ค่ะดังนั้นแสดงว่าแนวต้านสำคัญคือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะคะคุณณัฐ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ มีโอกาสที่จะทะลุ สองพันสองร้อย สูงแค่ไหนคะ
ค่ะ ถือว่าในช่วงนี้นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัจจัยบวกเข้ามานะคะ ก็ยังมองว่าราคาทองคำยังยากที่จะทะลุ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีนักลงทุนมากมายฝากถามกันเข้ามานะว่าอยากจะเข้าไปเก็บทองคำเก็งกำไรในระยะสั้นๆ นั่นเองค่ะคุณนัทค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าระดับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็รออีกไม่เท่าไหร่ก็สามารถเข้าพอจะไปเก็งกำไรได้บ้างเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็เก็งกำไรระยะสั้นก็พอจะเก็งกำไรได้ในบริเวณแนวรับนะคะ
อือฮึ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ บริเวณนั้นนะคะ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางนะคะ เราแนะนำว่าตั้งแต่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ลงมานะ ก็รอดูว่าถ้าราคาทองคำมีการย่อตัวลงแรงๆวันไหนนะคะ ก็อาจจะเข้าไปรับได้แล้วก็เก็งกำไรระยะสั้นได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
ค่ะ คุณณัฐธีจุฑาวรากุลนะจากทางด้านของ Classic Gold Future นะ ก็ตอบคำถามนะ คุณผู้ชมที่ฝากกันเข้ามาว่าอยากจะเข้าไปเก็งกำไรระยะสั้นๆ จะลงอีกไหม ตรงนี้เนี่ยถือว่าใกล้แนวรับสำคัญคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพราะว่าล่าสุดราคาปัจจุบันนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญด้วยกัน ถ้าตีเป็นบาทไทย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาท และรับอีกทีหนึ่งก็ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ หรือตีเป็นบาทไทยคือ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะคะ ขณะที่แนวต้าน หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะนี่คือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญแนวต้านอีกตัวหนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ